นี่คือเห็ด นี่คือเห็ดหนุ่มนะครับ อันนี้คือเห็ด เห็ดเฒ่านะครับ อันนี้จะเอาไปขยายพันธุ์ เอาไปขยายพันธุ์ โดยใช้ โดยเอามาขยำ อย่างนี้นะครับ ขยำ ขยำ
สาม
ขยำ ขยำให้ละเอียดแล้วก็ เอา เอา เอาน้ำฝนนะครับ อย่าเอาน้ำประปานะครับ น้ำประปาจะมีคลอรีน ให้เอาน้ำฝน เติมใส่นิดนึง นี่ครับเราทำงี้ แล้วก็ตำตำอย่างนี้นะครับ ให้มันละเอียด ถ้ามีเครื่องปั่นก็ใช้เครื่องปั่นได้นะครับ อย่างนี้นะครับ ขยำ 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 ส่วนตอนนี้ ตอนนี้ เราก็จะมาทำอาหารนะครับ โอเค นี่ครับ ใส่น้ำลงไป
เอาใส่หมดเลย
มือเลย ยำขยำ
เอาใส่ไปกันเลย
เอาน้ำ เติมน้ำใส่นะครับ โอ้ น้ำต้องเป็นน้ำที่ ไม่ใช่น้ำประปานะครับ โอเคนะครับ อันนี้เชื้อเห็ดผึ้งนะครับ หรือว่าเห็ดตับเต่า พอเราทำได้ที่แล้วนะครับ เราก็หาต้นไม้สักต้น ทีนี้ผมมีต้นกล้วยนะครับ เราก็เทลงไปเลย ครับ ปึ๊บ เทลงไปปึ๊บ เราก็หาฟางหาเศษหญ้าอะไรมาปกนะครับ ปกด้วยนะครับ ได้แล้วนะครับ อ่าครับ ลงไปแล้วก็หาอะไรคลุมเหมือนเดิม ทีนี้ผมก็มีเศษวัชพืชนะครับ เอาก็เทลงไปเลย นี่ครับ หมดเลยแล้วกัน แล้วก็เอา เศษวัชพืชเนี่ยนะครับ เศษวัชพืชมาคลุม มาคลุมอย่างนี้นะครับแล้วก็ รดน้ำตามปกตินะครับ แค่นี้เราก็ได้ เห็ดมารับประทานนะครับ ไม่ต้องซื้อ ให้ยุ่งยาก โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามผลกันว่ามันออกไหม โอเคนะครับและ เจอกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับ สำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับ